ท่าเรือแหลมฉบังจะเป็นท่าเรือที่แข่งขันได้ปลอดภัยและยั่งยืนด้วยเทคโนโลยีได้อย่างไร และนี่คือ rePORTer ข่าวสั้นทันพอร์ตที่จะมาอัปเดตไวเข้าใจง่าย แบบใกล้ชิดทุกพอร์ตครับ เบื้องหลังการบริหารและจัดการท่าเรือมักมีความท้าทายรอบด้านนะครับ ทั้งรองรับเรือขนาดใหญ่ จัดการโลจิสติกส์ที่ซับซ้อน กฎด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยด้านแรงงาน นี่เองครับทำให้เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ท่าเรือแหลมฉบัง Smart Port แห่งแรกของไทย ได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เพื่อเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นโอกาสใหม่ทางการค้า ได้แก่ 5G และระบบอัตโนมัติ ช่วยจัดการตู้คอนเทนเนอร์ได้รวดเร็ว แม่นยำ ปลอดภัย และลดอุบัติเหตุ AI และ IoT ติดตามเรือและตู้สินค้าแบบ Real Time ลดความล่าช้า ยกระดับโลจิสติกส์ Truck Queue Management ระบบจัดการคิวรถบรรทุกอัตโนมัติ ลดปัญหาจราจรหนาแน่นในท่าเรือ IoT Sensor ตรวจวัดคุณภาพน้ำ อากาศ และฝุ่น PM 2.5 สร้างสมดุลระหว่างธุรกิจและใส่ใจสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีจึงช่วยให้ท่าเรือทำงานได้เร็ว ปลอดภัย เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของไทย และยกระดับท่าเรือแหลมฉบัง เป็นศูนย์กลางการขนส่งที่ยั่งยืนของภูมิภาคได้อย่างแท้จริง ครั้งหน้า rePORTer ข่าวสั้นทันพอร์ตจะพาทุกคนไปอัปเดตไวเข้าใจง่ายแบบใกล้ชิดทุกพอร์ตในเรื่องไหน อย่าลืมติดตาม PAT Marketing and Business Development เอาไว้ด้วยนะครับ